เรามาแก้เหลี่ยมเจียระไนพลอยสมัยเก่ากันครับพลอยเม็ดนี้เป็นพลอยบุษราคัมบางกระจะจะมีตำหนิที่หน้าของพลอยซึ่งเป็นตำหนิที่เกิดจากธรรมชาติของเม็ดพลอยตำหนิจะอยู่ที่ด้านหน้าแต่ก็ไม่ลึกมากก้นของพลอยเหลี่ยมเจียระไนก็จะเบี้ยวไม่สมบูรณ์แบบซึ่งเป็นการเจียระไนของช่างสมัยเก่าน่าจะประมาณ 10-20 ปีได้แล้วนะครับพลอยเม็ดนี้เดิมทีน้ำหนักอยู่ที่4กะรัตจุด10 สตางค์ก่อนจะเริ่มการเจียระไนใหม่เราก็ทำการประเมินเม็ดพลอยว่าเราจะแก้ยังไงให้พลอยออกมาสวยสมบูรณ์แบบมากที่สุดซึ่งประสบการณ์การเจียระไนของช่างเจียระไนพลอยนั้นสำคัญมากนะครับเพราะพลอยบางเม็ดนั้นมีคุณค่าต่อจิตใจและมีมูลค่าสูงถ้าเราจะเลือกเจียระไนทั้งทีควรจะเลือกช่างที่เก่งและมีประสบการณ์สูงทางด้านนี้นะเรามารับชมการเจียระไนพลอยเม็ดนี้ไปพร้อมๆกันครับ
จดองศาไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
เมื่อเราเจียระไนพลอยเสร็จแล้วเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับว่าพลอยจะออกมาสวยขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆมองว่าสวยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจพลอยเม็ดนี้ก็ทักข้อความมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ